เมฆ พี่เมฆ
วันนี้เราก็มาเที่ยวห้างกันอีกแล้ว กดกล้องหน้าบ่ได้ กล้องหน้ามันลายมันมัวเนาะ เบิ่ง เบิ่ง มีแต่เสื้อ โอ้ย เสื้อก็มีแต่โตงามๆ เอ้า เขาเจ้าไปไสล่ะ
ไม่รู้
<laughs> เออ ซื้อไปให้พ่อจะอย่างงี้เท่าไหร่
1,290
เออ ซัมซุง เออ น่าซื้ออยู่ เอ้า พนักงานไปไสหมดล่ะ ลุงจอดนี่ ลุงจอดสิซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว พี่เมฆเอาไหมครับ เครื่องนี้ก็มี เครื่อง อันนี้ 1,290
เอาไปไหนไม่รู้อะ เขาไปไหน
เอ้า คือว่าสองสามคนอยู่นี่ไปไสหมดล่ะ
ก็บอกเดี๋ยวหนูมานะคะ แล้วมันก็วิ่งไป กูจะรู้ไหมมันไปไหนอ่ะ
อ้าว ใช่ จะดูแล้วก็จะไป
มันไม่บอกว่าเดี๋ยวหนูมา เดี๋ยวหนูมานะครับ มันก็วิ่งไป
มีแต่โตงามๆ อันนี้กะ จุกกัด
อ้วนมันไม่เหมือนโลตัสเลยอ่ะ โลตัสมันจับแพ็คคู่ยังถูกเลยอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้369 บาทก็ เนี่ยมันใส่ไซส์นี้แต่เอาไซส์ใหญ่กว่านี้เท่าไหร่วะ
ก็ L นี่ไง
ฮะ
ทุกทีมันใส่ M อยู่ป่ะล่ะ
ไม่เนี่ยก็ดูดิ
ก็นี่ L เนี่ย
มาซื้อแพมเพิร์สให้น้องเมฆ
แพมเพิร์ส
ที่นอน มื้อนี้ก็พาน้องเมฆมาเที่ยวห้างอีกแล้ว มาย่างห้างอีกแล้ว อันนี้ก็มีแต่ขวดนมเนาะของเด็กน้อย ที่อ่าง คุณโน <laughs> ลุงเพิ่นก็นั่งคักแท้ ขี้คร้านอยากยืนเพิ่นว่า อันนี้ค่ะ มีแต่จุกนม
เข้ากันนะว่า 369 54 ชิ้นแล้ว XL
มันอาจจะเลิกลดราคาละมั้ง หมด
โปรเปล่า
หมดโปรแล้ว
เดี๋ยวเราจัดโปรมันโคตรถูกเลย นี่ขนาดกลางคืนนั่นน่ะ
นี่ทำไมมันกองมันเต็ม เออ อยากได้ว่ะ แต่ของยี่ห้ออะไร อ๋อ ของชาร์ปนี่หว่า
บ้า
ของอะไร แล้วทำไมมันถูกจังอะ
1,690 มันลดราคาเนี่ย
แล้วทำไมมันดูเก่า มันของที่มันชำรุดเปล่าไอ้พวกเนี้ย ของไอ้พวกที่ชำรุด เออ เนี่ยเครื่องปั่นเท่าไหร่เนี่ย
990
แต่ทำไมมันเก่าจังอะ
ก็มันนาน
ไปดูอันใหม่ดิเท่าไหร่วะ อันใหม่ก็ 700-800 ไม่ใช่เหรอ
มันเก่าสุด
เออ อุ้ย การ์ตูนดูดิ เนี่ย เมฆ เมฆ เมฆดู นี่ มันอยู่ทางไหนวะเครื่องปั่นอะ อันนี้ของอะไร อันนี้ของชาร์ปใช่ไหม ไม่เอา ไอ้พวกนี้มันปั่นพวกนั้น พวกพริก พวกอันนั้น
ไหนกูก็ 300 กว่าบาทแล้ว ป๊าด โคตรแพงเลย
กางเกงตัวเท่าไหร่นี่
ฮะ
เกงจะซื้อเนี่ย
อะไร
แพ็คเท่าไหร่
179 สามตัว
เอากี่แพ็ค
สองแพ็ค
ทำไมไม่เอาแบบสายยางยืดแบบธรรมดาแบบนึงอะ
เดี๋ยวมันยืดง่าย เห็นว่ากูใส่ตั้งนานนะพวกนี้น่ะ
โอ้ย ตู้เย็นสวยจังเลย เครื่องซักผ้าเดี๋ยวเลย
ไม่ มันไม่มีที่จะไว้แล้ว
นี่ไงจะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็ทำไมมันถูกอย่างนี้ นี่ นี่
ก็จะเหมือนกันนี่ว่ามันลดราคาเหลือ 979 ก็ตัวนี้แหละมันลดโปร ลดอัตโนมัติ
ไม่ อันนี้กล่องสีดำอะ ดูดิ ดูดิ อันนี้มันกล่องสีดำนะ
อันนี้มันไม่มีไส้ ข้างบนมันไม่มีไส้กรอง ที่เรากากปั่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ก่อนปั่นเอาแต่น้ำแล้วกากก็อยู่ในข้างในนั้น เข้าใจปะล่ะ มันถูก อันเนี้ยถูกกว่า ไออันเนี้ยถูกกว่าแค่ 10 กว่าบาทเองอ้วน แต่อันนี้มีไส้กรอง
อ๋อ มันจะแบบเดียว ไม่ คนละรุ่นกันเหรอ ที่กูดูตัวนั้น
เออ พอมันเนี่ยมองตรงนี้ก็รู้แล้วมันไม่มีไส้ เห็นปะล่ะ
มีแต่โตงามๆ เนาะ เสื้อผู้หญิงแฮงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง เฮ็ดโตน่ารัก นี่ครับ เอ๊ะ เอ้ย ทำอะไรวะ
จับดิเนี่ย จับผมแล้ววะ จับผมแล้ววะ นี่ เดิน
ดูได้ดีนะดู มันดูอะไรอะ ตริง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 
จับดิเนี่ย จับผมอะไร จับดิลูก
ตัวแค่นี้ก็เล่นแล้ว โอ้ย ตาย เออ นั่งเฉยๆ ก็พอละ แม่ครับ เมฆ แม่ครับ ต้องเป็นรัดแล้ว แม่ครับ อาจารย์เอ อาจารย์เอ เล่นอะไรลูก เอ้ย นี่เอ้ย <laughs> ทำไมมีคนนวดให้เหรอ ฮะ พอแล้ว พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ กลับบ้านเนาะ เนาะ พอแล้ว 10 บาทแล้วเนาะ <laughs> เนาะ พอแล้ว 10 บาทแล้ว เปลืองตังค์
พี่เมฆครับ
เราจะกลับบ้านแล้ว ได้อะไรบ้างเนี่ย เสียตังค์อีกแล้วเนี่ย เนาะ เสียตังค์อีกแล้วน้องเมฆเนาะ
บอกแม่มา
กลับบ้านแล้ว เสียตังค์แล้วกลับบ้านได้นะพี่เมฆเนาะ